สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาเที่ยวงานพระพุทธบาทนะครับที่สระบุรี นี่ดู โอ้ ร้านเต็มเลยอัณยา เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะไปเล่นอะไรกันดีใช่ไหมครับ ไปเลยไหม Let's go โอเค โอ้ ร้านนี้นี่สวรรค์ของเด็กๆเลยนะ โอ้โหของเล่นเพียบเลย นี่ อันนี้แมลงอ่ะเต็มไปหมดเลยเห็นป่ะ อันนี้อะไรอ่ะอัณยารู้จักไหม อันนี้เขาเรียกอะไรรู้ไหม เพื่อนๆรู้ไหมครับอันนี้เรียกอะไร อันนี้เขาเรียกขนมเปี๊ยะนี่ขนมเปี๊ยะอันนี้อะไรอ่ะ เอ้ยนี่เป็นหัวการ์ตูนน่ะ นี่
เป็นที่นอนการ์ตูน
เป็นหัวการ์ตูนไว้ใส่ชุดแมสคอตไง นี่ว่าเป็นหัวการ์ตูนเต็มไปหมดเลย เห็นไหม เฮ้ยแปลกจังเลยอ่ะน่ารักดี อันนี้อะไรครับ
ใส่ไหม
สายไหมโอ้มีป๊อปคอร์นด้วยนะโอ้มีอีกเยอะเลยอ่ะเพื่อนๆ โอ้อันนี้ร้านสีสวยจังเลยอ่ะมันเป็นร้านเยลลี่อ่ะโอ้โหเยลลี่น่ากินจังเลยอ่ะเพื่อนๆดูร้านสีร้านสิ โอ้สีชมพูเลยอ่ะ นี่ขนมสาลี่รู้จักป่ะน่ากินมากเลยอ่ะขนมสาลี่
แล้วสีไหนก็ตามเพื่อ
มีหลายสีเลยอุ้ยอันนี้ป๊อปคอร์นถุงเบ้อเริ่มเลยอ่ะ ของเยอะมากๆเลยอ่ะเพื่อนๆดูสิเพียบเลยเนี่ยนี่ยังไม่จบนะนี่เดินเข้าไปได้อีกนะเนี่ย โอ้เฟรนช์ฟรายชิ้นยักษ์เลยเนี่ย โอ้โหนี่น่ากินมากเลยอ่ะ นี่ขนมหม้อแกงรู้จักปะอัณยารู้จักไหม ขนมหม้อแกงครับ นี่กะละแมเนี่ยเห็นเปล่าโอ้ยอันนี้หนูไม่รู้จักแน่นอนอ่ะเขาเรียกขนมถังแตก ขนมเบื้องก็มีโอ้โหอันนี้น่ากินจังเลยอ่ะ อันนี้อะไรครับสายไหมเก่งมาก สายไหมโรตีสายไหมเก่งมาก นี่อัณยารู้จักว่าตัวอะไรเนี่ยเห็นเปล่า นี่เขาเรียกแมงดา แมลงใช่แมลงเต็มเลยเห็นไหม
แมลงดาเต็มเลย
ใช่ แมลงเต็มเลยลูก อันนี้อะไรอ่ะพ่อไม่เคยเห็นเลยอ่ะน่ากินจังเลยอ่ะ
ที่นี่
โอ้ ใช่ทำไมที่นี่มีขนมเยอะขนาดนี้เนี่ย โอ้ยอัณยาดูสิ นี่เขาทำไฟเป็นรูปเด็กด้วยอ่ะเห็นไหม เห็นไหมฮะ โอ้โหวิ่งใหญ่เลยครับ
ไม่รอพ่อเลยอ่ะ
วิ่งไม่รอพ่อเลยเหรอ
ของแถมของเราก็เยอะแยะมากมายเลยนะจ๊ะ
เอาละถึงที่แล้วไหนเอาไหน ให้หนึ่งอย่างนะ เอาไหนบอกนะลูก เอาอันไหนครับ เอาไหนเอานี้เหรอเอามาเดี๋ยวพ่อจ่ายตังค์ก่อนอุ้ย
บอกเลยว่าจัดหนัก
มาหยิบให้พ่อก่อนพ่อจ่ายตังค์ก่อนวาย เอานี้นะโอเค
ใครที่
โอเคได้แล้วครับ
เลยค่ะ
เอา bye bye เพื่อนๆก่อน เอาฝากกด
เป็นกำลังใจให้อย่างนั้นด้วยนะ
เออ